มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
ต่อเนื่องเลย
ต่อเนื่อง
ครับ
เฮ้ยวันนี้ชุดเดิมอีกแล้ว
เดิม
ดูดยก Frunk กระจกกล้องกระจกมองหลังไฟใน Frunk ปรับจอกลางก็เป็น item ที่อำนวยความสะดวกสำหรับเทสลานะครับเซนเซอร์ก็จะอยู่ประมาณ
เซนเซอร์
5 รายการเนี่ยดูดยก Frunk ปรับจอกลาง kick sensor กล้องกระจกมองหลัง 7 รายการใช่ไหมถ้าไฟไม่นับก็ได้ไฟมัน
อืม เอาไปไม่นับ
ก็ 6 รายการยอดฮิตเนี่ยตอนนี้เริ่มมาอีกแล้วตอนแรกจะเป็นชุด
การ ครับ
Happy Meal เนื้อของเราเนื้อ 3 รายการ
อืม ชุดใหญ่ขึ้น
แต่หลังๆก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้นละ ถ้าเกิดบริษัทเขาคิดของมากว่านี้กูว่ามันน่าจะติดเยอะกว่านี้นะ ไม่รู้ลูกค้าบอกเอาหมดพี่อันไหนโอเคเอาหมดพี่นะครับ
อืมครับ
ก็พี่แมนก็แนะนำอย่างนี้แล้วกัน ใครได้รถแล้วอ่ะ อยากให้ลองใช้รถดูก่อน อย่าเพิ่งไปเลือกตามกระแสเนอะเปิดประตูลำบากก็ใส่ประตูดูด
อืม
เปิดประตูลำบากก็ใส่ด้ามยก มองข้างหลังไม่ค่อยเห็นก็ใส่กล้องนะครับ
เอาที่เราใช้งานอ่ะ
เอาที่ใช้งานดีกว่าโอเค
อืม
เดี๋ยวขอตัวไปลุยกับคันนี้ก่อนนะครับเรามีเวลาไม่ถึง
ครับผม
24 ชั่วโมง ต้องจบอีก1คัน
อืม อืม
นะครับผม โอเค ไว้เจอกันในคลิปนะครับ
ชุดนี้น่าจะใช้เวลากี่ชั่วโมงครับเนี่ย
2 ถึง 14 ชั่วโมง
ก็ประมาณ 12 ถึง 14 ชั่วโมงครับ ประมาณนี้
ครูครับ ขอฟ้องครับ ลอกการบ้านผมครับ ครูครับ
เออพี่ทำไมวันนี้พี่ดูสวีทกันจังเลย
คู่หูอยู่แล้ว
กูก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วน่าจะประมาณ10
อืม สอง
เฮ้ยครูครับ
อาจจะ
ลอกการบ้านผมอีกแล้วครับ
เอาเป็น16กับ10นาที
อ่า
เอ้ย10ชั่วโมงกับ16นาที
อ่าอ่า
จะได้ไม่เหมือนเขา
พี่แมนไม่อยากกำหนดเป็นชั่วโมงเลยเอาตามมาตรฐานเราดีกว่า
เรื่องความละเอียดก็ต้องเก็บกันนิดนึง
แต่มันก็อาจจะบวกลบได้อะไรอย่างเงี้ยเผื่อบางที error
สภาพความพร้อมเป็นไงบ้างพี่วันนี้
พร้อมทุกวันนะครับผมพร้อมทุกวัน
ดูสภาพเด็ก
อืม
เมื่อคืนเที่ยงคืนกว่า
อืม
เพราะว่าเมื่อคืนก็เลิกกันดึก
ฟิตตลอดอยู่แล้วเพราะทำเป็นชินไปแล้ว
เยอะจริงๆลูกค้าเราเข้ามามีรถทุกวันก็คือชุด Happy Meal อ่ะชุดยอดฮิตของเรา
ของเราขายดี
ครับผมดูดยก Frunk ขายดีชุดนี้จะ
หลับตาทำได้เลย
นี
ฮะพอ่ง่วง
เออ
เดี๋ยวอาจจะมีเบรกสัก2 วันอะไรอย่างเงี้ยก็ให้น้องๆเขาได้พักเพราะว่าเดือนนี้ก็ลากยาวมาไม่ได้พักเลย
โอเคพร้อมลุยไหมพี่
จ้ะ
ลุยอยู่แล้ว
ลุยเลยไป
Without any sun, Lotus blossom don't cry. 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 Without any sun, Lotus blossom don't cry.
ก็คือคันนี้ก็ทำไปชุด Happy Meal ดูดยก Frunk แล้วก็มีอะไรเพิ่มนะครับพี่แม็ก
ปรับจอกลาง kick sensor ครับวันนี้
ครับผมก็
ก็อะไร
ความจำเป็นทั้งนั้นพวกนี้
มีอะไรอีกนะ
ต้องมีกล้องมองหลังตัวนี้ก็
เยอะเยอะลืม
ยอดนิยมยอดนิยมคันนี้ก็ทำไปหลายรายการอยู่เหมือนกันก็ลูกค้าก็โอเคครับผมดีครับก็คือ
อ่ะ
เดี๋ยวเราก็จะส่งแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เสร็จละนี่ก็จะเป็น นะฮะยกด้ามเปิด ครับผม ดูด ไปดูข้างในครับ ก็เป็นปรับองศาจอกลาง
ใช้แบบนี้ปึ๊บ กดลงล่างครับ ปิดได้ครับ กดเลื่อนล่าง อ่ะ เขาก็ฟังอ่ะ
ฟังหน้าก็เป็น item อีกหนึ่ง item ที่ว่านิยมที่สุด นิ่มนวลครับต่อไปก็จะเป็น kick sensor คันนี้ก็จบไปประมาณ1คืนนะพี่แม็กสบายสบายช่วงนี้ก็รถเต็มครับยังไงก็อย่าลืมครับสนใจก็ติดต่อมาครับผม KC Racing ก็เราก็ยินดีครับผมช่วงนี้ก็ยังไงก็โอนจองคิวเข้ามานะครับยังไงวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนครับพอดีมีคิวติดรถอีกเยอะเลยเพียบเลยช่วงนี้โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันกับคันหน้าโปรเจกต์หน้าต่อไปครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
Lotus blossom don't cry. Lotus blossom don't cry. Lotus blossom don't cry.